โอเคนะคะ ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาดูค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ ของข้อมูลที่แจกแจงความถี่แล้วนะคะ แล้วก็แจกแจงความถี่เป็นอันตรภาคชั้นนะคะ ข้อมูลที่แจกแจงความถี่แล้วเนี่ยอย่างเช่นถ้าเราบอกว่ามีคะแนน5ถึง9มีอยู่3คน5ถึง9ช่วงคะแนน5ถึง9มีอยู่3คน นักเรียนจะรู้ไหมว่าไอ้5ถึง9เนี่ยคะแนนตั้งแต่5คะแนนถึง9คะแนนมีอยู่3คนเนี่ย3คนนี้ได้คะแนนเท่าไหร่บ้าง เราจะไม่รู้นะคะ เราจะไม่รู้ ทีนี้ในการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่แจกแจงความถี่แล้วนะ สูตรในการหาเรารู้สูตรของมัน สูตรของมันก็คืออะไรนะ x bar นะคะ x bar เท่ากับ sigma fi คูณกับ xi แล้วหารด้วย n นะคะ n คือจำนวนข้อมูล xi คือถ้าเป็นข้อมูลที่ยังไม่ได้แจกแจง xi ก็คือข้อมูลแต่ละตัวแต่ละตัวนะคะ f ก็คือความถี่ ทีนี้ตัวนี้มันเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่แจกแจงความถี่แล้วเนี่ย เราจะต้องหาตัวแทนหรือว่าหาจุดกึ่งกลางนะคะ จาก5ถึง9เนี่ยจุดกึ่งกลางของชั้นนะคะแต่ละอันตรภาคชั้นเนี่ยหาจุดกึ่งกลางมาแทนด้วยตัว x นะคะเป็น x เนี่ย xi ก็คือจุดกึ่งกลางของอันตรภาคชั้นนะคะไอตัวเนี้ยเมื่อ xi นะคะคือจุดกึ่งกลาง จุดกึ่งกลางของอันตรภาคชั้น เราต้องหาจุดกึ่งกลางนะคะว่าจุดกึ่งกลางมันคืออะไร แล้วสูตรของเราเราก็รู้ว่าซิกมาเอา f คูณกับ x นะอ่ะจุดกึ่งกลางของแต่ละอันตรภาคชั้น5ถึง9 5 6 7 8 9 ความกว้างเท่ากับ5นะคะจุดกึ่งกลางคืออะไรเอ่ย5ถึง9 5 6 7จุดกึ่งกลางก็คือ7ใช่ไหมคะ10ถึง14จุดกึ่งกลางนะคะบวกกันขอบบนบวกขอบล่างหาร2นะคะหรือว่าเอา2ตัวค่าน้อยสุดบวกค่ามากสุดที่อยู่ในนี้14บวก10 10บวก10บวก14นะคะบวกกันแล้วก็หาร2ได้24บวกกันหาร2ได้12นะคะจุดกึ่งกลางคือ12หรือนักเรียนจะนับเพราะว่าน้อยๆนักเรียนนับได้เท่าไหร่10 11 12 13 14นะคะ14มีอยู่5ความกว้างมันเท่ากับ5ตัวที่อยู่ตรงกลางก็คือ12นั่นเองนะคะต่อไป16 15ถึง19จุดกึ่งกลางก็จะเป็น15 16 17แล้วก็22อันนี้ก็เป็น27อันนี้คือจุดกึ่งกลางชั้นนะคะจุดกึ่งกลางชั้น ทีนี้นักเรียนหาผลรวม n คือผลรวมความถี่ทั้งหมดนะคะ หรือว่าจำนวนข้อมูลทั้งหมดนั่นเอง 3 บวก 7 3 บวก 7 เป็น 10 บวกอีก 10 เป็น 20 28 เป็น 30 นะคะ ผลรวมตัวนี้เท่ากับ 30 ผลรวมตัวนี้เท่ากับ 30 เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวที่เราจะเอามาใช้ เราเอา 2 ตัวเนี่ยคูณกันนะคะ 2 ตัวนี้คือคูณกันก็คือเอา x i คูณกับ fi นั่นก็คือ fi ก็คือความถี่ xi ก็คือจุดกึ่งกลาง เอา 2 อันนี้คูณกัน อ่ะ ช่วยกันคูณ 7 3 21 12 7 12 7 84 นะคะ 170 22คูณ8เท่าไหร่คะ8 2 16 8 2 16 17 176ไหม27คูณ2เป็น54เสร็จแล้วเอามาบวกกันนะคะ เอา fi เนี่ยมาบวกกันนะคะ fi คูณกับ xi เนี่ยเอาช่องเนี้ยเอามาบวกกัน บวกกันแล้วได้เท่าไหร่ อ่ะช่วยกันบวกนะคะ21บวกกับ84บวกกับ170บวก176นะคะแล้วก็บวกกับ54มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ คุณช่วยครูบวกไหม
505ค่ะ
505นะคะโอเคขอบคุณค่ะได้505ทีนี้ตัวเลขที่เราต้องการใช้มีอยู่แค่2ตัวในสูตรนี้ที่เราจะใช้ก็คือ n กับ sigma fi xi เพราะฉะนั้นก็แทนค่าในสูตรได้เลยนะคะหามาได้แล้วแทนค่าในสูตร xi x bar ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ sigma fi xi ส่วนด้วย n เพราะฉะนั้นก็จะมีค่าเท่ากับ x bar เท่ากับ sigma fi xi นั่นก็คือ505หารด้วย n n คือจำนวนข้อมูลคือ30 505หารด้วย30มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 16.83 นะคะนี่คือค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุดนี้นะคะเท่ากับ 16.83 นะคะ 16.83 อันนี้คือตัวอย่างข้อที่1นะคะการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต1หาจุดกึ่งกลางของอันตรภาคชั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาจุดกึ่งกลางคูณกับความถี่ในแต่ละชั้นคูณกันเสร็จเรียบร้อยแล้วหาผลรวมได้ผลรวมเท่าไหร่ก็เอามาแทนค่าในสูตร sigma fi xi ส่วนด้วย n นะคะ ก็หาออกมานะคะ เรียบร้อย n ก็คือผลรวมความถี่ทั้งหมดนะคะ เรียบร้อย ทีนี้ไอ้ตัวนี้คือเป็นวิธีตรงที่เราหาคำตอบได้ ทีนี้เราครูจะพาหาอีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีการลดทอนตัวเลข การลดทอนตัวเลขเนี่ย ไอ้ตัวนี้ถือว่าโจทย์ที่ครูให้มาเนี่ยตัวเลขมันยังน้อยอยู่นะ ถือว่าน้อย ถ้าสมมติว่าครูบอกว่าค่าเฉลี่ยไอ้ส่วนสูงของนักเรียนชั้นม 5/1 นะคะ ส่วนสูงของนักเรียนชั้นม 5/1 150 ถึง 155 156 ถึง 107 56 ถึง 60 161 ถึง 165 อย่างเงี้ย แล้วจำนวนคนจุดกึ่งกลางคูณกับ x xi คือจุดกึ่งกลางคูณกับความถี่ ความถี่คือจำนวนคน ถ้าตัวเลขมันเยอะ ข้อผิดพลาดก็จะเยอะนะคะ คูณเลขผิด ตัวเลขผิด คำตอบก็จะผิด ทีนี้มันมีวิธีการลดทอนตัวเลข เพื่อให้ตัวเลขมันน้อยลง ทำให้เราสามารถที่จะหาคำตอบได้ง่ายขึ้นนะคะตัวเลขมันน้อยลงเพื่อให้เราหาคำตอบได้ง่ายขึ้น จะมีสูตร สูตรครูไม่ได้เขียนในนี้ เพราะว่าครูจะให้พวกเราเขียนเองนะคะอ่ะมา สูตรในการหานะคะ วิธีการลดทอนตัวเลขเนี่ย สูตรก็คือ x bar ลดทอนตัวเลขคือทำให้ตัวเลขมันน้อยลง เพื่อให้คำนวณ แต่ว่าไม่ว่าจะทำวิธีลดทอนตัวเลข หรือว่าวิธีตรงคำตอบต้องได้เท่ากัน ถ้าคุณทำถูกนะคะอ่ะลองมาดู x bar นะคะ จะเท่ากับ a บวก i คูณกับซิกมา fi di ส่วน n อ่ะ a บวก i คูณกับซิกมา fi di ส่วน n นั่นคือสูตร ทีนี้เมื่อไอตัวนี้คุณต้องเขียนเองนะ เมื่ออะไร d นะคะไอ di เนี่ยมันก็คือ xi ลบ a ส่วนด้วย i d คือ xi ลบ a ส่วน i อ้าวแล้ว a คืออะไร a นะคะ a คือ จุดกึ่งกลางของ เดี๋ยวครูจะถามนะ คุณจดไว้นะ A คือจุดกึ่งกลางของอันตรภาคชั้นกลาง อันตรภาคชั้น อันตรภาคชั้นที่อยู่ตรงกลาง อันตรภาคชั้น จุดกึ่งกลางของอันตรภาคชั้น ที่อยู่ตรงกลาง หรือไอตัวนี้มีหรือด้วยนะ หรือ จุดกึ่งกลาง ของชั้น ที่มีความถี่สูงสุด Xi คือจุดกึ่งกลาง oh no xi เอ้ย di di หาได้จาก xi xi คือจุดกึ่งกลางของอันตรภาคชั้น ลบด้วย a นะคะ a คือจุดกึ่งกลางของอันตรภาคชั้นที่อยู่ตรงกลาง หรือคุณจะให้ a เป็นจุดกึ่งกลางของอันตรภาคชั้นที่มีความถี่สูงสุดก็ได้นะคะ i คือความกว้างของอันตรภาคชั้น Xi คือจุดกึ่งกลางของอันตรภาคชั้น di คือ xi ลบ a ส่วน i นะคะ a คือจุดกึ่งกลางของชั้นที่มีความถี่สูงสุด หรือชั้นที่อยู่กึ่งกลางนะคะ i คือความกว้างของอันตรภาคชั้น ทีนี้เราจะมาดูนะคะ ตอนนี้นักเรียนดูตารางนี้นะคะ ตารางนี้เอาครูไปกดอะไรล่ะเนี่ยตารางนี้นะคะ ความถี่อันเดิมข้อมูลเดิม สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาเราจะมาเขียนนะคะ5ถึง9จุดกึ่งกลางจุดกึ่งกลางก็คืออันเดิม อันเดิมคืออะไรบ้าง7 12นะคะ17 22แล้วก็27ไอ้ตัวนี้รวมได้30นะคะ รวมได้30คือข้อมูลเก่า ทีนี้เราจะมาหาช่องต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะหา d นะคะ di นะคะ di ซึ่งตัวนี้หาได้จากอะไร xi ลบ a ส่วนด้วย i xi ลบ a ส่วน i นะคะ xi ลบ a ส่วน i ตัวนี้คือ di อ่ะทีนี้ครูจะพาเราทำxi ลบ a ส่วน i เราจะมาหา D ที่ตัวที่1เราต้องมาหา A ก่อน ข้อนี้เราจะให้ A เป็นอะไร พอเราหาจุดกึ่งกลางได้แล้ว เรามาหา A เราจะให้ A เป็นอะไรสำหรับข้อนี้ A คือจุดกึ่งกลางของอันตรภาคชั้นที่อยู่ตรงกลาง ข้อนี้มีจำนวนอันตรภาคชั้นเท่ากับเท่าไหร่จำนวนอันตรภาคชั้นคือ 1 2 3 4 5 มี 5 อันตรภาคชั้น ชั้นที่อยู่ตรงกลางก็คือชั้นนี้บังเอิญว่าไอชั้นนี้เนี่ยนะคะ ชั้นนี้เนี่ยความถี่สูงสุดก็อยู่ในชั้นนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะเอา A เป็นจุดกึ่งกลางของอันตรภาคชั้นที่อยู่ตรงกลางนั่นคือให้ A เท่ากับ 10นะคะ ให้ A เท่ากับ 10 จุดกึ่งกลางของอันตรภาคชั้น นั่นคือ A นะคะแทนค่าค่ะทีนี้ di เท่ากับ xi xi คือจุดกึ่งกลาง i คือความกว้างของอันตรภาคชั้น ความกว้างข้อนี้คืออะไรA ได้แล้วนะคะ i ข้อนี้เท่ากับเท่าไหร่คะ ความกว้างเท่ากับเท่าไหร่คะ5 6 7 8 9 5ถึง9การหาความกว้างหาได้จากขอบบนลบขอบล่าง หรือเอาตัวมากสุดในชั้น ลบน้อยสุดในชั้น เสร็จแล้วก็บวกกับ1นะคะ9ลบ5ได้4บวก1เป็น5เพราะฉะนั้นความกว้างข้อนี้ก็คือ5 i เท่ากับ5 a เท่ากับ10 i เท่ากับ5อ่ะมาแทนค่าค่ะ a ลบxi ลบ a xi คือจุดกึ่งกลางนะคะจุดกึ่งกลางลบ xi จุดกึ่งกลางเท่ากับเท่าไหร่คะข้อนี้ อันนี้จะกลายเป็น7ลบ7ลบ a a คือ10อ๋อขอโทษค่ะนักเรียนค่ะ a คือจุดกึ่งกลางของอันตรภาคอันนี้คือความถี่ครูเขียนผิดขอโทษนะคะ a ตัวนี้ไม่ใช่ครูเขียนผิดอัน a คือจุดกึ่งกลางของอันตรภาคชั้นที่อยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้น a ของเราก็คือตัวนี้ค่ะ a ของเราคือตัวนี้ a นะ a คือ17ค่ะจุดกึ่งกลางของอันตรภาคชั้นที่อยู่ตรงกลางนะคะคือ17ชั้นที่อยู่ตรงกลางคือ15ถึง19นะคะความอันจุดกึ่งกลางของมันคือ17ก็จะเป็น10ลบ17ส่วน5 10ลบ17ส่วน5ได้เท่าไหร่ ลบ2ใช่ไหมคะต่อไป ช่องต่อไปนะคะ xi 12 ลบ 17 ส่วน 5 ก็เท่ากับลบ 1 สูตรเดิม xi ลบ a 17 ลบ 17 ส่วน 5 ก็เท่ากับ 0 ต่อไป 22 ลบ 17 ส่วน 5 22 ลบ 17 ก็ได้ 5 5 ส่วน 5 ได้ 1 ต่อไป 27 ลบ 17 ส่วน 5 เท่ากับ 10 หาร 5 ได้ 2 เราก็จะได้ตัวเลขตัวนี้ออกมาก็คือลบ2ลบ1 0 1 2นะคะลบ2ลบ1 0 1 2ช่องสุดท้ายเอา fi คูณกับ xi สูตรในการหาสูตร sigma fidi นะคะ fidi หารด้วย n เพราะฉะนั้นเราต้องหา fi คูณกับ di ออกมาให้ได้ fi di หารด้วย n เนี่ยเราต้องหา fidi เพราะฉะนั้นตอนนี้ f เรารู้แล้ว f คือความถี่นะคะ f คือความถี่คือช่องนี้นี่คือ fi di ก็คือช่องนี้นะคะแล้วเอา fi คูณกับ di fi คูณกับ di ได้อะไรนะคะได้อะไรก็จะเป็น3คูณลบ2ได้ลบ6 7คูณกับลบ1ได้ลบ7 10คูณ0ได้0 8คูณ1ได้8 2คูณ2เป็น4หาผลรวมซิเอา FIDI เนี่ยเพราะว่าเป็นซิกมาซิกมาคือผลรวมนะคะ FIDI รวมกันได้เท่าไหร่12อันนี้ได้13เพราะฉะนั้นติดลบ1ใช่ไหมคะรวมแล้วติดลบ1นี่คือซิกมา FIDI ตัวนี้คือรวมนะคะตัวนี้รวมความถี่ทั้งหมดรวม30ซิกมา FIDI เท่ากับลบ1นะคะลบ1ทีนี้ตัวเลขมันจะกลายมาเป็นตัวนี้ละทีนี้เราจะมาหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตโดยใช้สูตร A บวกกับ I คูณกับซิกมา FIDI ส่วน N มานะคะ A เราได้แล้ว แล้วก็ I เราก็ได้แล้วนะคะ A คือ17 I คือ5นะคะเราจะมาหา จากสูตรอะไร x bar เท่ากับ a บวก i คูณกับ sigma fi di ส่วนด้วย n แทนค่าเลยค่ะ เรารู้หมดแล้ว a คือ 17 บวกกับ i คือ 5 fi di ข้อนี้คือลบ1ส่วนด้วย n n คือ 30 ข้อนี้ n ติดลบขอโทษค่ะ sigma fi di ได้เท่ากับลบ1นะคะ ติดลบ ได้เท่าไหร่ 17 บวกกับ1ส่วน6ใช่ไหมคะ เป็นลบ1ส่วน6เนาะ ตัดทอนกันนะคะ5 1เป็น5 5 6 30 เป็นลบ1ส่วน6ลบ1ส่วน6นะคะ ลบ1ส่วน6ลบ1ส่วน6ตัดทอน อันนี้คิดเป็นหาคอรนอ17คูณ6ได้เท่าไหร่คะ6 7 42ทด4 6หรือเป็น6 102ลบด้วย1เท่ากับ101ส่วนด้วย6 101ส่วน6หารให้หน่อย มันเท่ากับข้างบนไหมนะคะ
เท่ากันค่ะ
101หารด้วย6เท่ากับ เท่าไหร่คะ
16.83ค่ะ
16.83 ได้ 16.83 คำตอบได้เท่ากันเลย 16.83 เหมือนกัน แต่นักเรียนดูตัวเลขนะ คุณดูตัวเลข ตัวเลขสูตรตรง ตัวเลขมันรวมกันผลรวมได้505นะคะ ไอ้505นี้ถ้าสมมติว่าตัวเลขตัวใดตัวหนึ่งคุณทำผิด มันก็จะผิดไป ตัวเลขมันเยอะ เกิดข้อผิดพลาดได้ง่าย คำตอบออกมาหารกันออกมาได้เรียบร้อยได้ 16.83 ทีนี้ตัวเลขตัวนี้ พอเราตัดทอนเปลี่ยนตัวเลขใหม่นะคะ จาก xi ตัวนี้เป็น di เสร็จเรียบร้อยแล้วได้เป็นลบ2ลบ1 0 1 2 จากสูตร xi ลบ a ส่วน i นั่นคือค่าของ d นะคะ แล้วก็ได้ตัวเลขตัวนี้มาสูตรตัวนี้ก็คือ fi คูณกับ di นะคะ ได้ผลรวมเท่ากับลบ1เอามาแทนค่าในสูตรนะคะ เอามาแทนค่าในสูตร แทนค่าในสูตรเรียบร้อย ก็ได้คำตอบออกมาเท่ากัน คำตอบออกมาเท่ากันคือ 16.83 นะคะ นี่คือวิธีการลดทอนตัวเลขนะคะ เพื่อให้เราคำนวณได้ง่ายขึ้น เกิดข้อผิดพลาดน้อยลง เพราะว่าตัวเลขมันน้อยลงนะคะ ซึ่งสูตรในการหาก็คือ x bar เท่ากับ a บวก i คูณกับ sigma fi di ส่วน n นะคะ เมื่อ d เท่ากับ xi ลบ a ส่วน i a คืออะไร a คือจุดกึ่งกลางของอันตรภาคชั้นที่อยู่ตรงกลาง หรือจุดกึ่งกลางของชั้นที่มีความถี่สูงสุด นักเรียนขาสำหรับข้อนี้นะ มันมี 1 2 3 4 5 ถ้ามันมี 5 จุดกึ่งกลางน่ะ ของที่เราจะหา a เนี่ย มันก็อยู่ตรงกลางเลยก็คือโอเค ก็จะเป็นตัวนี้เลย ทีนี้ถ้าสมมติมันมี 2 อัน ถ้าจำนวนอันตรภาคชั้นเป็นจำนวนคู่จำนวนอันตรภาคชั้นเป็นจำนวนคู่เนี่ย มันก็จะมีจุดกึ่งกลางชั้นที่อยู่ตรงกลางสองชั้นใช่ไหมชั้นที่ตรงกลางมันจะมีอยู่สองชั้นพอมันเป็นสองชั้นนักเรียนเลือกเอาไอ้สองชั้นเนี่ยตัวไหนมีความถี่สูงสุดนะให้เอาตัวนั้นเป็น A จุดกึ่งกลางของชั้นนั้นนะเป็น A นะคะ จุดกึ่งกลางของชั้นนั้นเป็น A ลองดูนะ แล้วก็หาคำตอบออกมาคำตอบจะต้องได้เท่ากันกับวิธีตรง ถ้าคุณคำนวณแล้วก็ไม่เกิดข้อผิดพลาดนะคะคำนวณคูณเลขถูกบวกเลขถูกก็ถูกต้องนะคะอ่ะทีนี้ข้อที่2นะคะข้อที่2ตัวเลขมันจะเยอะขึ้นนี่ข้อที่2ก็มีทั้ง2แบบนะคะข้อที่2จากตารางแจกแจงความถี่ของอายุหลอดไฟนะคะจำนวน40ดวง ต่อไปนี้นะคะจงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของอายุหลอดไฟ
ครูครับ
ครับ
หมดแล้วครับ
หมดเวลาแล้วเหรอ โอเค ทีนี้ตอนนี้หมดเวลาแล้ว คุณนะคะ คุณไปทำโอเคนะคะ คุณไปทำข้อที่2ทำทั้งสองแบบ แล้วพอเดี๋ยวครูจะหลังจากนี้เดี๋ยวจะให้ลองทำถ้าเป็นข้อสอบของครูมา ครูให้ข้อสอบมาคุณจะเลือกทำวิธีไหนก็ได้แล้วแต่คุณอาจารย์ครับ ผมชอบวิธีตรง up to you ค่ะนะคะ แล้วแต่คุณ โอเคไหมเพราะฉะนั้นข้อ2คุณไปทำนะคะ ทั้ง2วิธีนะคะ แล้วก็เปรียบเทียบคำตอบได้คำตอบเท่ากันไหมโอเคนะ วันนี้นะคะมากัน27คนเกือบครบนะคะ เกือบครบหายไป2คนนะคะ ก็โอเคนะคะข้างหน้านะคะข้างหน้าเจอกันจะเป็นการหาค่ามัธยฐานและฐานนิยมของข้อมูลที่แจกแจงความถี่แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรียนวิชาต่อไปอย่างมีความสุขนะคะ สวัสดีจ้า